อุ้ยเขาติดไว้เลยอ่ะเขาไม่เอาออก
อะไรอ่ะ
ออกได
อ๋อสิ่ง
้
พระ
ศักดิ์สิ่งศักดิ์
อันนี้ไปแบบไปไหว้มาค่ะพระลักษณ์แล้วก็อันนี้เป็นพระพิฆเนศ
พระหรอ
อ่า
น้องอีกคนได้เป็นนางกวัก
อ๋อได้ไม่เหมือนกันแต่ไปพร้อมกัน
ใช่ได้ไม่เหมือนกันหนูมีความเชื่อที่แบบเขาเลือกใช่ก็เลยแบบพกไว้ค่ะ
อืม
เขาช่วยเรื่องอะไรทราบไหมไม่รู้
ถ้าสำหรับหนูนะ
อ่ะ
ออร่า
มีหน้าเราแสบตาเลยแสบตาเลย
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะมันจึ้งมาก
ทำไม ยังไง
แต่ไม่บอกว่าวันไหนวันนั้นแหละ
เออเล่าให้ฟังหน่อย เออเล่าให้ฟังหน่อย
วันที่ทักมา
อ่า
ไหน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 
แต่แค่รู้สึก
เพิ่งได้มา
เพิ่งได้มา
อ๋
หรอ
แล้วแบบ
อ
มีแต่คนแบบ DM มาแล้วเหมือนหรือว่าไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมแบบจึ้งขึ้นก็จริง
เรื่องจริงปะ
ก็จริงๆเนี่ยมีพยาน
ๆนี่ขนาดไม่ได้พูดนะแบบว่าไม่ได้บอกว่างานไหน
ยืนยัน
หรอ
ด้วย
ตั้งแต่กลับมาจากที่นั่นหรอ
ไม่พี่ยังไม่รู้ว่าไปเมื่อไหร่แต่มันจะมีอยู่งานหนึ่ง
คือทุกคนเหมือนตั้งใจว่าแบบชมว่าเฮ้ยลุคนี้คือแบบ
ใช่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 
สวยค่ะเขาสวยจริง
อาจจะเปลี่ยนช่างแต่งหน้าด้วยหนึ่งเพราะว่าเราก็แล้วแต่คิวช่างแต่ทุกอย่างของหนูหนูรู้สึกว่าหนูก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่อยู่ดีๆวันนั้นมีแต่คนทักคนชอบใช่ใช่ค่ะ
อืม อืม ว่าสวย
ต้องไปแล้วไหม
ไม่เชื่อก็ต้องที่ไหน
นครปฐม ที่ดังๆน่าจะใช่
ไอ้พวกสายมู
<laughs> มันก็ต้องอะพี่ซ
<laughs> มันก็ต้องนิดูนึงเราอยู่ในวงการเนอะ
ใช่ใช่ ใช่
อุ้ยตาย
อันนี้คุณท่านอะไร อ๋อไม่ใช่
เหรียญ
อ๋อนึกว่าคุณท่านอะไรแกแบบมาดูศักดิ์สิทธิ์มากซองไหม
ซองเหรียญซองเหรียญซูมดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ซองดูศักดิ์สิทธิ์มากซองดูแบบ
มันดูแบบฝุ่น
เออมันต้องเป็นผงอะไรผงเท้าอะไรของคุณท่านอะไรสักคนหนึ่งอ่ะ
มันคือเงินเหรียญเอาไว้แบบจ่ายวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้
อ๋อ